สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับในส่วนของภาครัฐนะครับ ผมก็ได้ปล่อยหน้าตาเว็บไซต์ของโครงการเราชนะออกมาแล้วนะครับผมซึ่งหน้าตาสีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็วิธีการลงทะเบียนนั้นไม่ได้ยากเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์โครงการเราชนะกันเลยครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อเรานะครับกดเข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราชนะ .com นะครับผมเราก็จะมาเจอกับหน้าแรกนะครับคือหน้านี้นะครับผมซึ่งในหน้าแรกนะครับจะเขียนอย่างชัดเจนเลยนะครับผมว่าโครงการเราชนะนะครับสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสูงสุด 7,000 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีแท็บเมนูสีแดงๆตรงนี้นะครับผมเขียนว่าลงทะเบียนใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในหน้าแรกมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเมนูแรกนะครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผม จะเขียนว่ารายละเอียดคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็เมนูที่2ก็คือวิธีการเข้าร่วมโครงการเมนูที่3ก็คือวิธีการใช้งานแอปเป๋าตังแล้วก็แอปถุงเงินนะครับ เมนูที่4ก็คือแถลงข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับ เมนูที่5ก็คือสมัครเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับร้านค้าเมนูสุดท้ายนะครับก็คือเมนูค้นหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในหน้าที่2นะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะก็จะเป็นในส่วนของเงื่อนไขนะครับผมแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งเราจะต้องกดยินยอมตรงนี้นะครับผม เมื่อเรากดยินยอมเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันนะครับ เมื่อกดยืนยันเสร็จปุ๊บมันก็จะไปในหน้าถัดไปนะครับผมเมื่อมาหน้าที่2นี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการลงทะเบียนนะครับซึ่งจะต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดก็จะมีชื่อสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ว่าต้องกรอกรายละเอียดอย่างไรบ้างนะสำหรับช่องแรกตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นคำนำหน้านะครับช่องนี้นะ ช่องถัดมาทางขวานะครับก็จะเป็นช่องที่ต้องใส่ชื่อภาษาไทยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อกลางนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนามสกุลภาษาไทยนะครับผม ต่อมาตรงนี้ก็คือเลขประจำตัวประชาชนนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นปีเกิดนะครับเดือนเกิดนะครับแล้วก็วันเกิดของเรานะครับกรอกลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลนะครับให้ระบุได้เพียง1อีเมลนะครับถ้ามีนะถ้าไม่มีอีเมลก็ไม่ต้องระบุลงไปนะครับผมเสร็จแล้วเราก็มากดตรงแท็บสีฟ้าๆตรงนี้นะครับลงทะเบียนนะครับกดเลยตึ้ม เมื่อเรากดลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับผมก็จะเด้งมาหน้าที่3นะครับหน้านี้นะครับผมเพื่อมากรอกรหัส OTP นะครับรหัส OTP ได้มาจากไหนก็คือเมื่อเรากดลงทะเบียนปุ๊บนะครับ ระบบจะส่งเลข OTP ไปที่เบอร์มือถือที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วเราก็จะต้องนำเลข OTP ที่ได้ในโทรศัพท์มือถือนะครับ มากรอกลงในนี้นะครับผม เมื่อเรากรอกเลข OTP เสร็จปุ๊บเราก็กดยืนยัน OTP ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดยืนยัน OTP เสร็จปุ๊บนะครับระบบก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมขึ้นมาว่า ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไปนะครับผมทั้งนี้นะท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.เราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะครับแล้วเราก็กดกลับสู่หน้าหลักสำหรับหน้านี้นะครับผมเขาก็มีอธิบายไว้อีกนิดนึงนะครับผมสำหรับกลุ่มที่1นะครับผมไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับกลุ่มที่1คือกลุ่มอะไรนะมาอ่านตรงนี้กันนะครับท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับเนื่องจากท่านอยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมทั้งนี้ท่านจะได้รับวงเงินช่วยเหลือตามตลอดระยะเวลาโครงการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะครับผม ต่อมานะครับในกลุ่มที่2นะครับก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เช่นกันนะครับผมกลุ่มที่2ก็คือเนื่องจากท่านอยู่ในกลุ่มผู้ลงทะเบียนสำเร็จในโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันนะครับ และผ่านการยืนยันตัวตนเปิดใช้ G Wallet ภายในวันที่ 27 มกราคม 64 นะครับทั้งนี้ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.เราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดสิทธิ์ที่ได้รับนะครับผมในกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็จะได้รับวงเงินรายสัปดาห์ทุกวันศุกร์นะครับสัปดาห์ละ 675 หรือ 700 บาทนะครับผมสามารถสะสมได้ถึง 31 พฤษภาคม 2564 นะครับผม เริ่มได้รับเงินนะครับก็คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับผม ก็จะให้วงเงินรายสัปดาห์นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับผม สัปดาห์ละ 1,000 บาทนะครับผมสามารถสะสมได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับผมเริ่มได้รับเงินก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ สำหรับโครงการเราชนะนะครับจะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพจำนวนไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนนะครับผมระยะเวลาโครงการก็คือตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ ซึ่งกลุ่มผู้ที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 กลุ่มนะครับผมกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผมจะได้รับวงเงินผ่านบัตรโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ กลุ่มที่ 1 ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ก็คือกลุ่มของคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับผมแต่ทั้งนี้นะจะต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับผมภายในเว็บไซต์เราชนะ .com ด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจน ไม่ได้อยู่ในโครงการคนละครึ่ง ไม่ได้อยู่ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับผมก็ต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับเราชนะ .com นะ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 64 นี้นะครับ หลักเกณฑ์นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่เขาใช้ในการพิจารณานะครับ ก็คือต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับผม ไม่เป็นผู้ประกันตนม 33 นะครับ ยกเว้นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐนะครับข้าราชการการเมือง และผู้รับบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะครับ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทนะครับ ปีภาษี 2562 นะครับ ไม่เป็นผู้มีบัญชีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทนะครับ ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2563 นั่นเอง
เป็นไงบ้างครับผมสำหรับหน้าตาตัวอย่างเว็บไซต์โครงการเราชนะนะครับ ที่จะใช้ในการลงทะเบียนในวันที่ 29 มกราคมนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมเตรียมตัวกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำนะครับ ก็รบกวนฝากพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากชมคลิปอื่นๆภายในช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับไปเจอคลิปหน้าครับ